เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Souls เช่นเคย วันนี้มีกาชาใหม่นะ กาชาก่อนสิ้นปี ไม่ใช่กาชาสิ้นปีนะ แต่เป็นกาชาก่อนสิ้นปี แต่ว่าอยู่นานพอสมควรเลย อยู่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบสอง ถึงวันที่ หก เดือนหนึ่งเลย อยู่ยันปีหน้าเลย เป็นกาชา เอ่อ ผลโพลฮะ น่าจะผลโหวตจากเว็บไหนช่องทางการโหวตอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ เพราะว่ายังไม่ได้ติดตามสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าตัวหน้าตู้เป็นตัวดีๆทั้งนั้นแหละ ตัวในตู้เนี้ยดีๆทั้งนั้นเลยฮะ โดยกาชานี้จะมีอยู่ เจ็ด step ถ้าหลุดไปที่ แปด แล้วคือก็ไม่ได้มี rate อะไรแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า แล้วแต่ดวงเลย กาชานี้ step แรกฟรีฮะ step ต่อไป หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ นะ การันตีใน step ที่ หก ไม่ใช่ step ที่ ห้า นะฮะ เพราะว่ามันเป็น เจ็ด step แล้วก็มีการเปิดธรรมดา อ่า step แรกฟรีเหมือนกัน ตัวในตู้ก็จะมี อ่า นะฮะ ตัวโหดๆทั้งนั้นอ่ะ อิจิโกะ กิมจอ เนล อิชิดะ อ่า อิซเนะ อุน อ่า ลิสะ ฮินาโมริ ลูเคีย ไอเซน อิโนอุเอะ แล้วก็โทชิโร่ เดี๋ยวผมจะมาบอกกันทุกตัวเลยนะ ว่ามันยังไง แต่เดี๋ยวขออนุญาตดู step ก่อน อ่า มันมีอยู่ทั้งหมด เจ็ด step อะ step step แรกฟรี ถ้าคิดคิดดูแล้ว ตกประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ step ถ้าถามว่าผมจะเปิดไหม เปิดครับ เปิดแน่นอน แต่ยังไม่ใช่คลิปนี้นะ คลิปนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตบอกก่อนว่าตัวไหนเป็นยังไงบ้างนะ เอามาเริ่มกันที่อิจิโกะก่อนเลยครับ ผมขออนุญาต อ่า อธิบายเป็นแถวๆไปแล้วกันนะ อิจิโกะส้ม ตัวนี้เป็นอิจิโกะเจ็ดปี โดดเด่นที่สุดในตู้นี้แล้วนะผมว่า เออ อิจิดะด้วย ตัวนี้แรงโคตรๆครับ มีวอเทคติดตาม ลิงก์ดี ลดคุณทามธาตุโจมตีแรง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ฮะ สอง ผู้สังหารครับ ยมทูตและอลันคา มี สอง สถานะอ่อนแรงและไฟฟ้าช็อตครับ ศัตรูสามารถติดทั้งสองสถานะได้ทุกๆห้าวินาที มีแชร์การการสถานะครับ แล้วก็ทะลุกาด การบล็อกท่าโจมตีสีน้ำเงินครับ อันนี้คือโหดครับ ดีเลยไอ้ทะลุกาดเนี่ย ต่อไปเป็นกริมจอเขียวครับ อ่า อันนี้ อย่างแรกเลยคือเท่ฮะ อ่า skill สามชาร์จได้ครับสำหรับท่าสาม drop น้ำหอมเล็กใหญ่สีฟ้าครับ แล้วก็เป็นตัวที่แรงโคตรๆครับ ไม่ติดอ่อนแรง อ่ามีฮิตแรงถึงสองเลยนะ ตีกว้างครับ ตัวนี้ถือว่าดีสำหรับกิมจอเขียว ต่อไปเนลส้มครับ เนเรียลหรือว่าเนลส้มนั่นเอง ในชุดว่ายน้ำตัวนี้ drop น้ำหอมเล็กใหญ่สีม่วง ตีกว้างและแรงครับ มีลูกกิน เหมาะสำหรับการใส่เมื่อพลังกายเต็ม ไม่ว่าจะเป็น ability หรือว่าตัวลิงก์นะ ต่อไปเป็นอิชิดะเจ็ดปี ตัวนี้ถ้าใครมีจะรู้ดีครับ ตัวนี้คือโหดแรง มีแกะมีการ์ดเอฟเฟกต์ด้วย ตัวนี้เจ็ดปีเหมือนกับอิจิโกะส้มตัวเมื่อกี้เลยนะ ตัวนี้คือแรงมาก มีการ์ดเอฟเฟกต์สะสมการ์ดเอฟเฟกต์เต็มจะแรงอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และถึกขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า เป็นตัวสังเวียนครับ พุ่งได้ไกลแล้วก็เร็ว มีฮิตแรงบวกสองนะ แค่ฮิตอย่างเดียวก็แรงแล้วนะ ทะลุกาดและมุดดินอีกต่างหาก ตัวนี้ถือว่าแจ๋ว แจ๋วเลย สามตัวสี่ตัวนี้ที่ผมพูดมานี่ถือว่าดี แต่สรุปมันดีทุกตัวนั่นแหละ ถ้าได้ตัวไหนก็ไม่ต้องเครียดนะฮะ แล้วก็อิสเนะชุดว่ายน้ำ อิสเนะอ่าม่วงตัวนี้ ตัวนี้อ่ารูป art สวยนะ แล้วก็มันบึ้มๆด้วย น่ารักครับ แล้วก็ skin ติดช็อตครับ ถ้าสาม heal และชาร์จได้ฮะ drop น้ำหอมส้มเล็กบวกห้าและหยาดน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตีกว้างแรง และก็ skin รีไวมากครับ skill รีไวมาก ต่อไปเป็นอุนคิราส้มครับ ตัวนี้ ดึงๆ ตัวนี้บอกเลยว่าแรง แรงจริง แรงมากๆครับ ตีคือตีปกติแรงอยู่แล้ว ถ้าเอาไปลงกิลด้วยคือโคตรแรง แรงเข้าไปอีก เพราะว่าเขาเป็นตัวตีกิล อ่า เป็นตัวตีกิลเอสปาด้าระยะไกลนะฮะ เหมาะมากที่จะเอาไปตีกิลและยังแรงอยู่ณปัจจุบันนี้ แรงโคตรๆ ต่อไปเป็นลิสะส้มฮอนโลครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้สายตีปกติเหมือนกัน หรือเปล่า เฮ้ย จำไม่ได้ว่ะ เพราะผมไม่มี แต่ว่าเคยอ่าน ability มันอะตัวนี้แรงจริง อ่า แรงมากๆ มีสองสถานะ นั่นก็คือแผลฉกรรจ์และไฟฟ้าช็อต อ่า ตัวสีม่วงติดสถานะได้ง่ายขึ้น แล้วแล้วก็เก่งมากในผู้สังหารฟินซี่ เอาไปลงดันกิวได้ฮะ อันนี้ตัวนี้แรง การโจมตีธรรมดาของเขาแบบอาจจะธรรมดาทั่วไปนะ แต่ว่า ability ของเขามันมีหลายอย่าง ทั้งเพิ่มความแรง ทั้งอะไรเงี้ย ถ้าเป็นบวกบวกกันแล้วคือมันแรงโคตรๆเลย ต่อไปเป็นเอ่อฮินาโมริแดงฮะ ฮินาโมริแดงตัวนี้ เอ่อ ไม่ติดแข็ง drop น้ำหอมเล็กใหญ่ สีเขียว มีท่าเสริมพลังครับ แล้วก็ การโจมตีติดพิษ อันนี้ก็ถือว่าดี ถือว่าแรง แรงในระดับหนึ่งเลย แล้วก็เหมาะกับการเอาไปเล่นน้ำหอม คนเล่นน้ำหอมบ่อยมากสำหรับตัวนี้นะ รูเคียส้มครับ ตัวต่อไป ตัวนี้ไว้ดันกิว เอ้ย ไม่ใช่ดิ รูเคียส้ม รูเคียส้มตัวนี้ตีไกล ผู้สังหารอรันคา เออ ใช่ ดันกิว ดันกิวแรง สะท้อนกลับและฟื้นฟูครับ โจมตีซ้ำขณะล้มฮะ โจมตีคนล้มเนี่ย เออ แจ๋วจริงๆ มีท่าเสริมพลัง ปกติก็แรงอยู่แล้วนะ แต่ถ้าดันกิวจะแรงขึ้นไปอีก ดันกิวอรัน อรันคานะฮะ ต่อไปเป็นไอเซนตัวนี้ ถ้าเอา ถ้าไปลงดันกิวคือแรงมาก ปกติ เล่นปกติอาจจะแบบรู้สึก ธรรมดาเฉยๆ ก็อยู่ในระดับที่แรง แต่ถ้าเอาลงดันกิวตัวนี้คือแรงมากๆ แรงมากๆจริงๆ ไอเซนแดงครับตัวนี้ โจมตีแรง ตัวดันกิวเอสปาดาระยะใกล้ แรงโคตรครับ แล้วก็มีแบบดูดดูดดูดรอบตัวด้วย ลิงก์ดีครับ ความเสียหายถ้าโจมตีปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ติดอ่อนแรงครับ หลบหลีกอารันคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Ability ความเสียหายถ้าโจมตี ปกติมีถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบบยังไม่บวกนะ Ability ความเสียหายถ้าโจมตีปกติ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบยังไม่บวกนะฮะ ฟังไม่ผิดนะฮะ แรงมาก เมื่อดันกิวจะแรงขึ้นไปอีกฮะ ฮินาโมริเขียว ตัวนี้ ฮินาโมริเขียวตัวนี้ อ่า เป็นตัว drop น้ำหอม ฟ้าเล็กฮะ มีเกาะบวกห้า ให้เพื่อนสาม ก็ถือว่าดีอยู่นะ ต่อไปเป็นโทชิโร่ โทชิโร่ส้มตัวนี้ drop น้ำหอมเล็กม่วงฮะ แล้วก็หยาดน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ผมใช้ฟาร์มน้ำหอมอยู่นะ แต่ถ้าน้ำหอมใหญ่ผมไม่มีตัว ผมจะใช้ อ่า อะไร อุราฮาระแทน เพราะว่าตัวนั้นแรง แรงจริง สังหารฮอนโล แล้วก็มีลดค่าป้องกันครับ บล็อกการหลบหลีกของฮอนโลด้วย อันนี้ถือว่าแจ๋วฮะ ทั้งหมดที่พูดมาก็ถือว่า ดีครับ แจ๋วมากสำหรับตู้นี้นะ มันก็คุ้มค่าที่จะเปิด แต่ว่ามันมาตอน อ่า ก่อนสิ้นเดือนอ่ะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะมันอยู่ถึงวันที่หกครับ เราจะยังไม่เปิดก็ได้ เอาไว้เปิดหลังปีใหม่ก็ได้ฮะ เพราะว่าเรารอเพชรไว้เปิดปีใหม่ก่อนก็ก็ได้ แต่ด้วยความที่ผมอ่ะมีเพชร ตอนนี้มีเพชรอยู่ ห้าพัน กว่า และจะมีเพิ่มขึ้นไปอีก และการเปิด เจ็ด สเต็ปเนี่ย มันแค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เมตรเองไง ผมเลยคิดว่าจะเปิด แต่ว่าคลิปนี้ยังไม่เปิดนะ คลิปนี้จะเปิด หนึ่ง สเต็ปฟรี อันนี้ก่อน หนึ่งตัว หนึ่งครั้งฟรีสิ ไม่ใช่ หนึ่ง สเต็ป หนึ่ง สเต็ป เดี๋ยวเอาไว้เปิดคลิปหน้าแล้วกัน ปั๊บ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ <laughs> โอเค ยังไงก็ต้องฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในการคลิปเปิดกาชาคลิปนี้นะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ